วันนี้เราสิมาหมกปลาพี่น้องเอาแม่มาถือกล่องมา
โอ้ย เห็ดสะ
สิหมกปลานะโอ้
โอ้โหเฮ็ดจังไดจัง
หมกปลาใส่ไข่มดแดงจะสิหมกว่าลูกบ่ โอ้หมกหมกอึ่งตัวนี้น้ำเป็นยังสนะ
หมกใส่ใบตองเอ้ยหมกโอ
อ้าวบุญ้
หมกเออเอาเอาหมกเอาหมก
โอ้โห
เอาหมกมันเบิ่ง
โอ้สิหมกมั่งก่อนนี่เฮ้ยโชว์ เห็นไม่ต้องกระหมูใส่ สิหมกปลาซอยปลาย่อย ปลาย่อยบ่แม่หรือปลาซอย
เบิ่ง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 อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดปลาย่อน
ปลาย่อย นี่พี่น้อง
อืมปลาย่อนหมกบ่อันนั้นบ่ได้ปานใดดอก
หมกน้อยหนึ่ง พอได้กิน
ลองหมกเบิ่งบ่ได้เคยหมกจักเทื่อมันสิแซ่บอยู่บ่
สิหมกใส่ไข่มดแดงพี่น้อง โอ้ยแมงวันหลาย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่
<laughs> ยิ้มหวานๆแน่เลย ว่าดังๆแน่ลูก
สิหมกปลาย่อนใส่ไข่มดแดงพี่น้องมื้อนี้
มั่มบ่ลูกอืม
กับสายป่านสุดๆงามๆมาเป็น นางเอก โอ้
แสดงบ่ลูกจะแสดงหนังบ่ลูกโอ้ยเอ้ยแสดงหนัง
สายป่านย่างได้แบบคล่องแคล่วเลยพี่น้อง ย่างแบบย่างติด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 ไปผู้เดียวโธ
อ้าวแสดงหนังเฮ้ยอีดาแสดงหนังคุณว่าแสดงแห่งเหตุโอ้ย
่หมวกคุณ โอ้
เอ้ยหัวดังๆแน่ลูกหัวดังๆแน่ หัวดังๆแน่ลูก เฮ
แม้่
ย
เป็นแต่แม่เอิ้นพ่อบ้างลูกพ่อเอิ้นบ่
เป็นพ่อบ้างลูก
พ่อ เอิ้นบ่
พ่อหือบอกเออ
หือเอา
มันหลุดบังเอิญนะไอ้นี่มันเห็ดนะ
น่ะ
อย่าบอกเอิญบ่ลูกบ่ เออเอิญแม่เบิ่งสนุกเอิญแม่เบิ่ง ห่าน
อ่าน
โอ้ยเอิญ
เอิ้นพ่อแต่เด้อ
เอิญพ่อเบิ่งลูกเอิญพ่อเบิ่งเอิญพ่อเบิ่งลูก
เอิ้นบ่
เอิญพ่อเบิ่งลูก เอิญเบิ่งลูก
อืมปลาย้อนทอดสิหมกใส่ไข่มดแดงตำ หัวซิงไข่เนาะเครื่องเคียงมันก็มีหัวซิงไข่
ใบขี้หูดเอาใบขี้หูดมาแม่
มีหมักพริก เอาไว้คิวก่อน
เออมาเอาวะลูกว่าจะสิเอาหยังลูก เอาหยังแน่ลูกขอแม่หน่อยสิ โอ้ยขอแม่ ขอแม่หน่อยติก็ขอ เอาวะลูกวะ จะสิเอาบ่
โดยไปสิโดโดยแบบติ
เอาบ่เอาวะลูก จะสิเอาบ่ นั่งลงที่ลูกนั่งทุก่อน
อืม
เออนั่งทุลูกนั่งทุนั่งทุแม่สิเอาให้ทุเอ
ถูถู ยิ้มหวาน
อยิ้มหวานเออหัวลังๆแน่ลูก โอ้ย
หอมไม่ใหญ่ไปหอมไม่ใหญ่ไป
เอาหอมแม่ใหญ่ก่อนลูกหอมแม่ใหญ่ โอ
อืม้
ยยายสิเอาเท่าไหร่ลูกอุ้ยจะกินเป็นอยู่วะลูก
เจ็บปากเด้อเออ
เออบาดนี้ได้มันสิฮึดคักๆกัน
มาลูกแม่ขอเนี่ยมา
ให้แม่ขอ
เออขอบใจเด้อ
เอาขอบใจเอ้
อืม
ย
ยายกินน้ำบ่สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพี่มานั่งพี่มา
มาลูกมามามา
มานั่งกับแม่มา
เออมามามา
มานั่งมา
มามา
อยู่
เฮ้ยโอ้ยเกือบตำอันนั้นเฮ้ยเกือบตำประตูมาแต่แหลน
แต่ป่านย่างหันหันแหละพี่น้องหันแบบย่างเองไปเองย่างเองบ่ล่ะใส่อีบ๊อบบ่มาใส่ใส่ใบขี้หูดน้ำพี่น้องใส่ป่านพี่น้องยับเขาไกลๆได้ไหมให้มันเห็นชัดเจนเออให้มันเห็นสายป่านชัดเจนสายป่านมานั่งเฮ็ดกับแม่
อ่า
สบายดี
สบายดียิ้มหวานหวาน
สายป่านยิ้มหวานลูกยิ้มหวานยิ้มหวานงามๆเออเอา
ยิ้มหวานหน่อยลูก โอ้ยเขินเลย
เขินอีหยังเนี่ยมามามาตำลูกมามา
มามาลูกมาเฮ็ดเวียกมา
มาลูกมา มา
อืม
อันนี้เฮาสิตำหัวยิงไข่
มาพี่มาพี่ลูกมาเฮ็ดเวียกมามาเฮ็ดเวียกมาลูกมา
หัวกระเทียม มาลูกมา
มาไว้เออมาเฮ็ดเวียกเด้อเอ้ยแง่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 คนเขินเขิน
ดึงดึงผูบางอย่างนี่นั่งซื่อๆอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมวันนี้
บัดนี้พอเจอกล่องนี่เงี้ยแงกแงกอยู่ใส่หมกพริกน้ำบ่แม่
อืมเอามาพริกใส่
ใส่ได้บ่
อันแดกข้อได้ฉันข้อแดกมันสิเผ็ด
เอาตำ ตำใส่บักพริกหัวบักเทียมแล้วก็หัว
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่แอะแอะแล้วลูกเด้อแอะเด้อ
ไข่ เอานี่ลูกเอาเอาใบตองนี่เอาเอาลูกเอาเอามาเอามามาเร็วๆเร็วๆลูก
อ่ะลูกอ่ะ
ตำให้มันมุนๆเนาะพี่น้องเขาเบื่อ
เออเอากระเบือด้วยโอ
โอ้โหอ้ย่างแนวนะ
ยเอาใบตองให้เขาจะมามาเห็ดจังสันเนาะโอ
ยังดูคือเห็นแนวนั้น
้ แม่บอกมีเบียกเห็ดก็เห็ดจังสัน
ใจบ้านจะคือเห็นจังสันดู
ว่าจากวิธีเห็ดได้ว่าเอาใบตองไปบ้างให้ก็เห็ดจังสัน
โอ้โห ว้า โอ้โหลูกสาว
ยิ้มงามๆเนี่ยลูก
ยิ้มงามๆมึงลูก
หัวลางแดงได้ลูกหัวลางได้ลูก
โอ้เห็นใบตองกับหมูโหลดคักเถอะวะ
หัวลางๆได้ลูก
ตำข้าวเบื่อพริกให้ละเอียดเนาะพี่น้องตำให้มันมุนๆเดี๋ยวจังเอาลง ปิดแม่แป๊บนึง
เออ ซีมมันจังสิซีมเป็นมันสิ
เนี่ย
ใส่เป็นงัวเนาะพี่น้อง
อืม
ใส่ปลาอย่าง
โอ้
<laughs> ว่าแต่แนวมึงดู
โอ้ยจนจะหักไว้หลานข่อยนี่โอ้
ใส่ได้เกลือหอยเค็มโผได้ฮะ
ยจะหักขนาดเนี้ยตะโปะตะปิ
เกมบ่
เออ เอาออก เอาปลาแดกค่ะ
ใส่ปลาแดก
ป้าขี่ดังคือได้แต่เต็มอัดอยู่
ปลาแดกแซ่บพี่น้อง
อ่ะยืนยืนยืน
อ้าย
ยืนยืนยืน
บ่มีนอนเนาะใส่เลย
ย่างอยู่แปะแปะ
พอบ่แม่
อืมพ่อ
แปะแปะ โอ้ยคือบ่ใส่เนี่ยอันนี้ก็ได้โอ้จอมสันว่างของ
พอได้สำนี่
อืมเอาน้ำมันมากอย
เอาน้ำใส่อีกวะ
อืม
เพื่อเนี่ย
เอาน้ำใส่อีกเข้ม
พอบ่
อืมพ่อ
เอาตำข้าวเบื่อแล้วเราก็เอาน้ำใส่ด้วยเนาะพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งนี่เอาน้ำใส่ให้มันเป็นน้ำแล้วก็เทลงใส่ปลาบ่
เบิ่ง ปลาก็มีนะ
น้ำในปลาเบิ่งกินเอาก็ติ
พ่อเอาเป็นนวดลงอีกในจักหน่อย
เอาลงอีก
หน่อยเหี่ยเบิด
พอบ่
อืม
หมกปลาแซ่บๆพี่น้อง
ไม่ใส่เส้นคุณแม่จังสิแซ่บ
เอาลงหม้อเลยถ่ายให้เห็นปลานี่อ้าว
มือกล่องเนาะ
อืม ห่อยเฮ้ยถ่ายบ่เป็น
อยากมีมือกล้องเด้พี่น้องเอ้ยไปใช้ก็คือสำบายเฮ็ดหยังก็ยาก
อืม
ปานแต่ท่านใหญ่เนาะ
บ่มีบ่มีคนถ่ายให้ยากเติบเด้นี่พี่น้องใส่แล้วก็คนใส่กันเลยหมกปลาย่อยพอบ่แม่
อืมพอแล้วมกโดดแล้ว
สิสิเว้าเรื่องหนึงสุภาพ
ยินท่าไป
น้อย น้อยจะสิไปใส่
มุกเลยก็เฮ็ดห่อเลย
บ่ได้ไปใส่
อันเด็ดจีกำนันแหละพอดี
ปวดแขน
เออเอามก
เป็นหยังเกี่ยวมาปวด
เป็นประดงเลย
น้อยๆก็มีแต่ปวด
เอาถ้วยไหมแน่น้อยๆถ้วยย่างตัวนี้
เป็นหันเป็นหนีเนาะเจ้าแน่นอน
อืม
โอ้คนละเนาะ
โอ้อีหลีมีแต่พวกเป็นนะเจ็บออดๆแอดๆ
กินแน่เขาหาเขาแน่มันบ่อยเป็นนั่นเป็นนี่
เฮ็ดจักมกนี่แม่
กูบ่กินข้าวกูก็ตาย
สี่มก
สามมก
โอ้ยกินก็กินพ่อบ่ตายซื่อ
ห้ามกคนแหละ อืมพอได้เออเออเอา
เนาะพ่อเนาะ นี่วิธีห่อพี่น้อง
หมกข้าว
จับเอาห่อห่อว่างไว้ตองแบบ สี่เหลี่ยมเนาะแม่เนาะ
อืม
วางคุยกันแล้วก็ห่อไว้แบบนี้ แล้วก็ ยิบนี่เข่าแบบนี้เนาะโอ้
เอามันสิเหี่ยทางนั้นเด้
แล้วก็
ได้บาสิใส่หมูแดง
งาบเข่าจะสีพี่น้อง เออไข่มดแดง
นี่
<laughs> ไข่มดแดงบ่ใส่หมก เอามาเอามา
เอามาเอามาไข่มดแดง มุกอย่างดี
หมก หมกปลาใส่ไข่มดแดงอันบ่เอาไข่มดแดงมาใส่ เอามาพี่ เรื่องเลือกออกก่อนตัวดำๆค่ะ มันสีอันนั้น เน่า
ไข่มดแดงซื้อตั้งแต่มือไปตลาดพี่น้องเอ้ย
มันสีเน่า
บ่มีเวลามาเฮ็ดมาหมก
เฮ็ดอิหยังกุ้งแหละ
ลบหันลบนี่เฮ็ดนั่นนี่ก็
ตำบ่ ตำใส่บักหุ่งบ่
แดนนั้นแดนนี่ก็ได้ฮักกะสิได้มาเฮ็ดกินเอาใส่เด้อเดี๋ยวนะ
เอาดำๆก็เอาออกนี่ติ
ฮะ
มันสิเน่าบ่มันสิมินบ่
อืม
ลูกตามด้วยได้นี่
มันเหม็น เหม็นมันสิบ่เป็นตากิน
กูแล้วกูแหละ
มันส่งสิแซ่บปลานี่
อืม
ไม่ได้ลูกแม่ มันได้ไข่อยู่มันบ่ได้เป็นไดดอกตัวดำก็
อืม
นี่นี่จึง นี่ลงใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย คักขนาด
จางโพดบ่จักบัดนี้
จ้างวันนี้ข่อยว่า
บ่บ่จางดอกเออต้องสิแซ่บบัด
เอาปลาแดกใส่นะ
เอา
เพื่อน้ำมันหย่อย
เพื่อมันเค็มเด้ค่ะ
บ่เข้มดอกไข่มดแดงมันจืด
อ้อ
สายป่านเอ้ย สายป่านเอ้ยคือบ่มาหมกปลาซอยแม่
นี่ให้ว่าเพื่อนจับมันมาขั้น
มันมาเฮ็ดใหญ่
ใหญ่บ่เด้
อืม
ยังไว้ยังไว้
พอได้ อ้อ
โย โอ้หมกปลาซอยแม่เด้อลูกเด้อ นี่พี่น้องก็บ่ได้ยากเนาะบางอย่างนี่ค่อยใส่ถ้วยอันนั้นมันได้มันได้มุกยากแน่น้อยหนึ่ง
ไปเจอมึงสั่งนี่ก็มุกเนาะ
ใส่ถ้วยอันนี้จังมุกง่าย
ซุก
นี่
เนี่ย
<laughs> มุกปลามันก็เป็นแนวนี้
โอ้ของเฮ็ดบ่เป็นใบตองทางนอกหั้นเอาใหญ่เอาดี
บ่
อืม
อืมกระยางมันเลยนะ <laughs> ได้ทำไม ซ้ำมันอยู่เอ้แม่เอ้ย เป็นแต่มันสุก บ่ค่อยมุกดอกเนาะพี่น้อง มีแต่อีแม่เราเฮ็ด มุกกระส่วนน้อย อันนั้นสิเฮ็ดที่หนึ่ง บ่ถนัดปานใด นี่พี่น้อง เรียบร้อยเนาะ ก็ปิดเลย
เจ็บเป็น
เอาใบตองปิดอีกทีหนึ่งเนาะ พอให้มัน ให้มันสุกไว้ เรียบร้อยแล้วก็นึ่งรอให้สุกว่ามันจะอร่อยไหม
มือเช้า อันนั้นบ่สามสิบ บ่น้อย
ระหว่างการรอหมกปลาสุกเนาะพี่น้อง หมกไปสักพักเติบละ
สบายดีพี่น้องสบายดี
ปีใหม่
เอฟ ซี
มาตำกุ้งเนาะพี่น้อง
ปสิมาโซซีมือกันตำกุ้งมื้อนี้
กุ้งสด
ใส่มาหุง
กิน ใส่มะฮุ่ง
สดบ่อยากบ่ปานใดเนาะกุ้งเนาะ
อืม มันซอสอยู่ข่อยแช่นะมันก็เป็นสีแนวนะอ่ะ
บ่ ฮัลโหล
ข่อยแช่น้ำสมใส่สู้
สิใส่น้ำให้ดู
เออ บ่ให้มันขาวเลย อ้ามาเอาน้ำมาคาม
สมโพธิบ่จักเขาใส่บักนาวหน่อยหนึง
สวัสดีพี่น้อง
โทษลูกสาว
สวัสดีนะ
สบายดีบ้างลูก
สมงามแถปากนะคือ
พวกนี้พี่น้องปักใส่ไป
คมมุม หัวล่างๆหนึ่งหัวล่างๆเลยหัวล่างๆมั้ง
ถึงมุมถึงแดถึงดำถึงเออโธ่
หัวล่างๆสบายดีพี่น้องมา
จ้ะใครเสียเดี๋ยวนะ เออ มุมแดดเดี๋ยวเราจะกินส้มตำพี่น้อง แม่ถ้าป้าไปอาบน้ำอาบน้ำได้ลูกเด้อ
หนึ่งหนึ่งยังเดียว
หนึ่งปลาบ่
อาบน้ำได้ลูกเด้อหนึ่งปลาหมกปลา
หนึ่งมกปลา โอ้ยหมใหม่เดี๋ยวเพื่อนนี่
เออลงอีกแล้วนะฮะ
ทนอันนี้ตัวหนักกับบ่ใหม่จักเถื่อ ลงไม่หลายเถื่อ
สีทำได้
<laughs> ลงไปทะเลที่อ่ะบ่ใหม่แค่อยู่ดอก <laughs>
เป็นอีหยัง
ป้าย่างหอบทีมหอบแดนบ่ใหม่เสย
ปีนทางนั้นปีน
ปิ่งแบะ
อันนั้นก็ไผ่ก็จึงมาแห้งอยู่เนาะ
มันได้ไปแห้ง
เออไพ่บักแห้งๆมันนึง
เป็นหยังมันจะบ่มัก
ๆสีทน
ประมาณว่ามันอันนี้
อ่ะอ่
ไฟมันบ่แห้ง
มันบ่แม่นซีน
า
ปานใดแต่ก็
นี่บ่
สีมันเย็นเนี่ยนะ
สีเราจะเย็น
อืม หาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิแซ่บอยู่บ่ ใส่ปานไปอาบน้ำซะลูกทำแล้ว
แบบน้ำไม่ต้องไปทำเลยปากมุมจะได้จะมุมมาเถอะบ่าเฮ้ย
ว่าของแนวนั่งกินขี้ดินเฮ้ย
มาตบท้อง อย่างท้องเป็นยัง
มันอยากนั่ง
ป้ายังท้อง
มาตบท้องมือมันก็มาตบท้องเป็น
ป้าโทตึงตึงตึง
มันรู้สึกว่าท้องมันตึงมันก็ตบแปะๆอยู่
เออ หันท้องยืงเฮ้ย
โอ้ยมันจักตบเลยแปะแปะแปะเองมันเป็นยัง
มันอึดอัดท้องนะฮะน่ะ
อ่า
หาเลย
ฮะ
ตบแปะแปะจะยิงท้องบ่รู้บ่ อ่ะ ยิงท้องบ่
ยังท้องแห้งบ่ลูก
ปากกันเลย เอาตบท้องมันเป็ดได้ไร นึ่งบ่
มมวนท้องหั่นติไปไปอาบ
โอ้เสียด
ไปเอาเอา
น้ำไป
ขี้โม
เช็ดเองผู้ประแพ้กับติดเด้อเอ็นบ่
เสียดขี้โม
อาบน้ำเด้อลูกเด้อ
บายนี่ลูกบายนี่
อาบน้ำมูมูบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
กดไลค์กดติดตามให้เด้อขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งสายป่านบ๊ายบายนี่ลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบาย มันทันได้จบแม่
บ่ทันจบบ่
อืมไปบ๊ายบายบ๊ายบายอีปานไปอาบน้ำ สุกแล้วเนาะพี่น้อง ตัวนี้สิไปให้ครอบครัวปีใหม่ นี่หมกปลาเจอหมกปลาเนาะมันนี่ แต่ปีใหม่กับหมกปลาคือกัน เอามา
โอ้ยสิขายใส่ถ้วยโดดก็บ่ขายป้าค่ะใบตองจังซะ
มันเป็นหยัง
มันบ่งาม
บ่
อืม ขายใส่ถ้วยโดด พวกมึงเพิ่งบิ๊กอยู่แนวกิน
พ่อ พ่อ
เปล่า
พ่อไป พ่อ เอ็ดพ่อไว้ เอ็ดพ่อ
เอาให้มันกินโดดเขามันบ่กินนะเขานะ
เอ็ดพ่อไว้ เอ็ดพ่อไว้
แต่มันโจกกินเองเถอะซะ
ไป เอ็ดพ่อบ้างลูก นั่ง เอ็ดพ่อบ้าง
เออเดี๋ยวลูก
เอ็ดพ่อบ้าง แน่ได้แต่แม่ เอ็ดพ่อแน่เอ็ดพ่อแน่ไว้
ตีมึงแม่
เอ็ดเบิ้ง
เสียบอยู่บ่ โอ้
มาปล่อยเหาะมาเปิดทาง
อีพอยังว่าแสบจะคือว่ามันสิบ่แสบ
นั่นแหละบ่เคยหมูกิน
อืม
จะเป็นมันมาก
อืมแสบแล้วแม่ เนาะ
เออหมกกันเนาะ
เออเฮ้ย เฮ็ดจังสิเอาเลยบัดนี้เนาะ
ไปเอาไปให้เขาเขาก็ถากินเขาก็อยากซิ
ลูกแซ่บบ่มัมเขาแซ่บบ่ แม่ม กินข้าวน้อยเดียวนึง
พักเดียว
ป้าคือกินข้าวน้อยข้าวย่อยแท้ บ๊ายบายนะลูก
เอามาให้บักกี้แล้วเขา
บ๊ายบายนะลูก ขอบคุณพ่อแม่ป้าลุงที่เข้ามาเบิ่งสายป่านเด้อว่าสิลูก โอ้ยไปซ้ายเด้อลูก บ่ไปลูกบ่ไป
มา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 
บ่ไป มาลูกมา มาเมื่อกี้สิครบแล้วลูกเด้อ เออมาพี่มา บ๊ายบาย บ๊ายบาย บัม บัม <laughs> จุดงามนะวะ <laughs> เลยลูกเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย เอ้าหลบได้